สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง อธิภัทร นนทะภานะครับเช้าวันนี้พาท่านผู้ชมมาพักผ่อนสายตานะครับชมความเขียวนะครับของต้นไม้ใบหญ้านะครับส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตรงนี้นะครับก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนา ความสวยงามนะครับตอนนี้ต้นกล้าหว่านข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ กำลังขึ้นกำลังสวยงามนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ของคุณแม่ทองหล่อนะครับแม่คุณครูพิมพ์นะครับวันนี้ วันหยุดสุดสัปดาห์นี้มาเที่ยวหาคุณแม่ นะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับมาชมความสวยงามนะครับของ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับป่าเขา นะครับตรงโน้นก็จะเป็นป่าพื้นที่ป่านะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู นะครับซึ่งใน EP ก่อนก็จะมีทำกับข้าวพี่พินทำกับข้าวเป็น ต้มเห็ดระโงกนะเป็น แกงเห็ดโคนนะครับ นี่แหละครับก็เอามาจากป่าตรงนี้แหละครับ พื้นที่ก็หลายสิบไร่นะครับป่าพื้นที่ตรงนี้ เป็นป่าธรรมชาติล้วนๆนะครับไม่ได้ ปลูกอะไรเพิ่มนะครับก็จะมี ของกินทุกอย่างอยู่ในนั้นครับมีเห็ด นะมีผักหวานป่าก็มีหน่อกระเจียวนะครับมี ผัก ที่เกิดตามธรรมชาตินะครับเดี๋ยวอีกสักครู่จะพาท่านผู้ชมเดินไปดูนะครับ นี่ก็มาดูความสวยงามของ ต้นข้าวก่อนนะครับ ที่เห็นเรียบๆทางโน้นนะครับก็เป็น พวกไม้ ที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับไม้ประดู่ไม้มะค่า ตรงนั้นก็จะมีแปลงปลูกมันบ้าง เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินดูครับ นี่ครับ มีต้นตาลนะครับ นี่นะครับความสวยงามธรรมชาติตื่นเช้าๆนะครับเราก็ มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับมานั่งจิบกาแฟ มันก็จะเป็นป่ามันพื้นที่ตรงนี้ปลูกมันนะครับแต่ตอนนี้น้ำมันเยอะ นะครับ ก็เลยยังไม่ได้ลงเพิ่งขุดไป ส่วนตรงโน้นเห็นเรียบๆก็จะเป็นหลังคาบ้านนะครับหลังคาบ้านแม่ ครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชม มาดูนะครับ EP นี้ก็จะพามาชมมาเที่ยวนานะครับเดี๋ยว EP ต่อไปจะพาเข้าป่าครับ ป่าธรรมชาติ 100% ที่พ่อตาเขาปลูกไว้นะครับ ปลูกแบบธรรมชาตินะดูแลนะไม่ใช่ปลูกใหม่นะครับ ต้นไม้เขามีอยู่ในธรรมชาติแล้วนะครับพ่อเขาก็ สงวนไว้นะครับให้เป็นป่าธรรมชาตินะครับ ให้ลูกให้หลานได้เก็บผัก กินนะครับมีผลไม้ธรรมชาติมีหน่อไม้ นะมีเห็ดมีหน่อกระเจียวมีหน่อเอื้อง นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปจะพาไปดูว่าในป่ามีอะไรบ้างความอุดมสมบูรณ์ นะครับที่ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์มานะครับ นี่ก็ดูนาไปก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่หมู่ 10นะครับชื่อหมู่บ้านหนองทองหล่อ หมู่ 10 ตำบลวังไทรอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับท่านผู้ชมครับ บ้านแม่เขาจะอยู่ในป่า ทางเข้ามาก็มีหลังเดียวโดดๆนะครับ โน่นเดี๋ยว EP ต่อไปจะพาเข้าป่าครับ ส่วนตรงโน้นนะครับก็จะเป็นบ้านนะครับเห็น มองไม่เห็นหลังคาละป่าบังละ ยาวไปโน่นนะครับทุ่งนา ตื่นเช้ามาแล้วก็มา สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ วันหยุด เสาร์อาทิตย์ก็มาเที่ยวหาแม่นานๆสักเดือนละครั้งนะครับ หลังจากที่เรา ทำงาน มา 5 วันนะครับเราก็หยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้มีเวลามาพักผ่อนมาพักสายตานะครับซึ่ง การทำงานก็เป็นงานที่เรารักเป็นอาชีพของเรานะครับ ส่วนตรงนี้ก็มาเที่ยวหาแม่นะครับเพราะว่าแม่ก็อายุมากแล้วเนาะ นะครับดูบรรยากาศนะครับพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ฟังเสียงกบเสียงเขียด เสียงนก ตรงนั้นก็เป็นป่าธรรมชาตินะครับก็จะมี ต้นไม้นะครับ ไม้ประดู่ไม้มะค่า ไม้หลายอย่าง เป็นไม้ที่เกิดเองธรรมชาติไม่ได้เอามาปลูกนะครับ คุณพ่อเขาสงวนไว้นะครับแต่ตรงนี้ก็ทำเป็นแปลงนานะครับแล้วก็ปลูกมันนะครับ ก็แบ่งพื้นที่ นะครับให้เป็นป่านะครับเป็นนาเป็นไร่เป็นสวน นี่ครับท่านผู้ชมก็เดินมาไกลพอสมควร นี่จะให้ดูบรรยากาศพาท่านผู้ชมมา พักผ่อนสายตานะครับที่เรา ได้ทำงานมาตลอดทั้งสัปดาห์นะครับวันนี้เราก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์ นะครับแล้วก็มาชมบรรยากาศ ทุ่งนากันนะครับ ใน EP ที่ผ่านมานะครับก็ ตื่นเช้ามาพี่พินก็แกงนะครับแกงเห็ด ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าเห็ดปวกเนาะ ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าเห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดละโงกต้ม เห็ดปวกพี่พินแล้วแกง ก็กราบขอบคุณ ผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ท่านได้ เสียสละเวลาเข้ามาติดตามนะครับมาดู ความเคลื่อนไหวนะครับว่าเราทำอะไรให้ท่านบ้างนะครับถ้าหากว่าถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่อง อธิภัทร นนทภานะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับคนทำคลิปนะครับจะได้มีกำลังใจในการจัดทำนะครับมีข้อคอมเมนต์ มีข้อแนะนำดีๆก็แนะนำกันเข้ามานะครับยินดี รับฟังคำแนะนำทุกคำแนะนำครับ ก็ชมบรรยากาศ นะครับอันนี้ก็จะ EP ต่อไปก็จะเข้าป่าแล้วครับ ป่านี่ไม่ใช่ป่าของหลวงนะครับเป็นป่าพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ เป็นของคุณพ่อเป้นะครับ หน่อกระเจียวก็อยู่ในนั้นแหละครับ เต็มครับหน่อกระเจียวมีเห็ด มีผักหวาน มีอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ หน่อไม้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดกัน ต้นตาลสวย ครับท่านผู้ชมครับสำหรับ EP นี้นะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับมาชม มาพักผ่อนสายตากับบรรยากาศเขียวๆของท้องทุ่งนานะครับ ซึ่งข้าวก็เพิ่งจะหว่านไปนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ทุกการติดตามทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับยังไงก็อย่าลืมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งครับกราบขอบพระคุณทุกยอดไลค์ยอดติดตาม ยอดกดแชร์นะครับ ขอบคุณคุณมากครับ เจอกันใน EP ต่อไปครับสำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ